Flower Logo ออกแบบโลโก้ดอกไม้ง่ายๆ Illustrator Ep สิบ นะครับ เราก็เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool มาเลือก New Artboard นั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวงนะครับ วงกลมวงนี้มี Fill เป็น None Stroke ที่จะเลือกเป็นสีดำก่อน จากนั้นเราก็เลือกวงกลมวงนี้เอาไว้นะครับ กดชิปกับ Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy วงกลมมาอีกหนึ่งวง ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมีวงกลมสองวงแล้ว แต่เราก็คงยังกดชิปกับ Alternate แล้วก็มือขวาก็ดึงลากมาให้เส้นของวงกลมวงนี้มาทับอยู่ที่จุดสีเขียวตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ปล่อยมือ จากนั้นเราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งสองวงกลมแบบนี้นะครับ เราต้องการใช้แค่ตรงส่วนนี้ของวงกลมทั้งสองวงนะครับ เราก็มาที่ Windows มาที่ Pathfinder แล้วก็เลือก Intersect แบบนี้เราก็จะได้ลักษณะของวัตถุที่มีลักษณะวงรีนะครับ จากนั้นเราก็เลือกวงรีอันนี้เอาไว้มาที่ Effect มาที่ Warp แล้วก็มาที่ Squeeze ตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ ตรงนี้เลือก Horizontal สำหรับตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับค่าได้ เราจะปรับให้มันแล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ ปรับให้เหมาะกับการใช้งานของเรา ไม่ใช่ปรับแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ เราจะสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เราก็ดูเอาว่าเวลาเราดึงตรงนี้เป็นค่าตัวเลขเยอะๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าข้างล่างนี้มันจะป่องออกมานะครับ ลักษณะแบบนี้ ส่วนอันนี้ถ้าไปในทางลบนะครับ ออกลบลบลบแบบนี้เนี่ยครับ มันก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้พี่ก็จะต้องการสักสักประมาณนี้นะครับเบนก็คือลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ vertical ตรงนี้นะครับ ก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้แบบนี้แล้วพี่ก็กดโอเค จากนั้นเราก็มาที่ Object นะครับ มาเลือก Expand Appearance นะครับพี่ก็จะวางไว้แบบนี้ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่ก็จะ เลือก วง กลีบดอกอันนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F นะครับ จากนั้นกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือก ย่อลงมาแบบนี้ เราต้องการให้พื้นที่มันเป็นยังไงนะครับ ให้ระหว่างตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันห่างกันแค่ไหน เราก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้พี่จะย่อลงไปอีกนิดนึง จากนั้นพี่ก็จะเลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดวางแบบนี้ ให้มันอยู่กึ่งกลางกันแบบนี้นะครับ พี่ต้องการรวม วัตถุสองชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ จากนั้นพี่ก็ใช้ selection tool เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ แล้วก็มาเลือกตรง minus front แบบนี้ มันรวมเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือก stroke เป็น none ส่วนสี fill พี่จะเลือกเป็นสีส้ม แบบนี้ ส้ม อีกส้มหนึ่งส้มแบบนี้ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ rotate tool มาตรงจุดตรงนี้นะครับ anchor point ตรงนี้ alternate ค้างไว้ คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ติ๊ก preview พี่ต้องการวัตถุมาอีกชิ้นหนึ่งให้มัน เอียง เก้าสิบ องศา ตรง angle พี่ก็ป้อนค่า เก้าสิบ องศา จากนั้นใช้คำสั่ง copy แล้วก็ Ctrl D Ctrl D เป็นการ copy นะครับ ถ้าเราจะจบแค่นี้ เราก็จะได้ รูปแบบของดอกไม้ที่ออกแบบด้วยโปรแกรม Illustrator แล้วนะครับ แต่นี่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้พี่ก็จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ มาอีกหนึ่งอัน เอามาวางไว้แบบนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะใช้ selection tool เลือกวัตถุแบบนี้ พี่ต้องการทำแบบให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกวัตถุเอาไว้นะครับ แล้วก็มาที่ extrude แบบนี้เราก็จะได้ ดอกไม้ที่มีลวดลายที่เป็นแบบนี้นะครับ การเปลี่ยนสีเราก็จะสามารถเปลี่ยนได้ เนี่ยครับ Flower Logo ออกแบบโลโก้ดอกไม้ง่ายๆ Illustrator ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ เป็นกำลังใจให้ yura555 ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ